สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี จากวัดป่าแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รายการผู้พันพาเที่ยว ปั่นไปขี่ไปบิดไปเที่ยวไปชมไปกับผู้พันนะครับ วันนี้พามาเที่ยวนะครับ ในลักษณะของเชิงอนุรักษ์ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ผมอยู่ที่วัดป่าแพ่ง ถนน เมืองสมุทร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็พามาเที่ยวชม สถาปัตยกรรมนะครับ วัดนี้ก็มีสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะของเจดีย์ที่แปลกตานะครับ สวยงาม เบื้องต้นข้อมูลของวัดก่อนนะครับ วัดนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เจดีย์ของวัดก็จะเป็นเจดีย์ทรง ปราสาทนะครับ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส และก็รับอิทธิพล มาจากสุโขทัยในรูปทรงของเจดีย์ ส่วนศิลปะผสมผสานก็มีศิลปะ ของ ทางด้าน องค์เจดีย์พระธาตุเจดีย์นะครับข้างบนนะครับ ก็ได้ศิลปะมาทางของ พม่าโดยเฉพาะทางด้านของพุกามนะครับ ก็จะเป็นศิลปะเชิงผสมผสานให้ดู เชิงเจดีย์ข้างบนนะครับ จะเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับระฆังคว่ำนี่ก็ มีไม่นับตัวบัลลังก์ ก็มีสี่ชั้นนะครับ ก็หมายถึง มีความหมายถึงอริยสัจสี่นะครับ ในทางพุทธศาสนา และแต่ละมุมของ องค์พระเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ประจำซุ้มทั้งสี่ทิศนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่ง อายุวัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปี นะครับ วัดก็ช่วงนี้กำลังมาถึงก็มีช่วงของการ บูรณะนะครับ ในของส่วนของที่เป็นอุโบสถ แล้วก็ หอไตร แล้วก็ในส่วนของ วิหารด้วยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ โดยรอบของวัดนะครับ บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่สงบเงียบ น่ามาท่องเที่ยวนะครับ เชิงศิลปะวัฒนธรรมนะครับ เป็นการท่องเที่ยวในลักษณะที่ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูจิตใจ นะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวก็พามาเที่ยวและมาแวะชมนะครับ ให้ดูลักษณะกว้างๆของวัดนะครับ อูตัวของอุโบสถเองก็เป็นอุโบสถที่ มีลักษณะของ หลังคาอุโบสถ เป็นเชิงชายแบบตรงนะครับ ไม่ใช่เชิงชายแบบ ซุ้ม แอ่นหลังคาแอ่นแบบทางวิหารนะครับ ก็ให้ดูรูปแบบ ของวัดป่าแพ่ง วัดป่าแพ่งนี่ก็อยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวก็ พามาเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะ ตัวเจดีย์นะครับ ก็จะมี ตรงมุมเจดีย์ก็จะมี ฉัตรนะครับ อยู่ทั้งสี่ สี่มุมของเจดีย์นะครับเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งซึ่งน่ามาเที่ยว ก็รายการผู้พันพาเที่ยวก็พามาเที่ยวนะครับก็มาชม เป็นการท่องเที่ยวเชิง อนุรักษ์ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณีและก็เป็นการท่องเที่ยวในลักษณะที่ บอกเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเป็นการเที่ยวแบบ ให้ ได้ศึกษานะครับ สถาปัตยกรรมนะผสมผสาน ของ สุโขทัย นะครับกับล้านนาเชียงใหม่ซึ่งล้านนาเชียงใหม่เองก็รับอิทธิพล มาจากพม่าโดยเฉพาะ เจดีย์ทรงระฆังคว่ำนี่นะครับก็อิทธิพลมาจากทาง พุกามนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าเป็นวัดที่น่ามาเที่ยวแล้วก็ ผมว่าเป็นวัดที่ร่มรื่นวัดหนึ่งนะครับ วัดมาช่วงนี้ก็อาจจะมีการบูรณะ นะครับปฏิสังขรณ์ ทั้งในส่วนของ วิหารอุโบสถ และก็หอไตรที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวนะครับ บรรยากาศร่มรื่น ครับติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่องของ TikTok YouTube Facebook Instagram นะครับ โดยช่องของ TikTok เป็นช่องหลักนะครับจะพาไปเที่ยวไปศึกษานะครับ สถาปัตยกรรมสวยงามของวัดวาอารามนะครับเป็นการอนุรักษ์นะครับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของ ประเทศไทยเรานะครับวันนี้มาทาง วัดป่าแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ